เรียนอร่อยดี
อร่อยดี
สวัสดีครับพี่น้อง
รวยทะลุสิบล้านปีสอ
เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟซี
งแจกทองทุกภาคทั่วไทย
อ่าบอสโจเอฟ ซี ลาอุงอิงครับว่าตอนนี้อยู่กับทีมงาน
แจกทุกแจกวันที่ วันที่สองธันวา
อีสานเฮา
ใดนะครับเพิ่นมา
นะคะเราเริ่มแจกวันกันวันที่สอง
หน้า
ที่รายการดวล
ธันวาคม แข่ง
งานเฮา
เพชรชิง
ชิงทุน
นะครับ
ทุน
ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
เมื่อนี้
เวลา
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เวลาหกโมงเย็น
ถึงหนึ่งทุ่มตรงนะคะไปติดตามได
แปดนาฬิกาเปิ้ดทีวีไปเลยพ่อแม่พี่น้องขาบ้านเฮาเด้อทุกวันพุธเปิดเลยภาคอีสาน
คุณคุณครับคุณคุณน่าจะเป็นทีมงาน น่าจะเป็นทีม
ใช่ค่ะ
เขาจับเจ็ดทุกวันพุธกับคุณพ่อค่ะวันพุธเปิดโลดค่ะทีวีนะคะอย่าลืมซื้อกันที่อร่อยดีนะคะ
งาน ไทยรถแห่ป่ะครับ ทีมงานไทยรถแห่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แม่จะไปไหนครับ
ภาษา ภาษาไทยเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะส่งไปที่ตู้ปนแปด
แม่จะไปไสครับ แม่จะไปไส
แปดเก้า
เก้าปน
อ๋ออ๋อครับครับ
เสาธงนะคะหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ค่ะ
หรือจะมีอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้ว
ใช่
ออกมาได้ครับต้องขอ
สามารถติดตามได้เลย
หรือว่าร้านค้าทั่วไปก็ได้แจกเลย
เอาขอเสียง ขอเสียงปรบมือให้เอซีทั้งสองจ้
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
า
น้องลูกแก้วไทยรถแห่
ขอบคุณครับขอบคุณคุณได้เชื่อได้ใจครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ
กำลังดังเปี้ยงปัง เจโอขอ
ถาวร
ขอสัมภาษณ์ไทยรถแห่เด้อมื้อนี้ขออนุญาตบอสเพิ่นแล้วขออนุญาตบอสอามแล้วไปทางไหนบ่
พร้อมกับลูกๆเพิ่นเด้อคุณพ่อถาวรวงคำ นะครับพร้อมกับลูกๆเพิ่นที่จ้างสาวน้อยแพงมือดีมากเพิ่นบอกว่าโอ้มักเด้มักพี่น้องมาเบิ่งหลายเอาอีกสะบ่เพิ่นว่า
เป็นไงครับเพิ่งมาจากงานเหรอครับ อ๋อเพิ่นว่าแทบช็อกเห็นในในคลิปอยู่ในคลิปอยู่
เสียงปรบมือให้พ่อถาวรได้จะได้ละฮะอย่าพี่น้องอย่าได้เอา
นะครับมีเหตุนะครับ
ใจใหญ่ได้พอค่อยเนาะ
วันนี้ล่ออีหลาพร้อมเนาะอีหลาถามหาอยู่
อ่ะฟังอยู่เนาะขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณผู้ประสานงานทุกท่าน
เอาอีหลาส่งงานครับพี่น้องมื่อนี้อีหลาสิกลับไปพักผ่อนเดี๋ยวอีหลาจะกลับไปใส่เสียงมืออื่นครับพักผ่อนเออมืออื่นอยู่อยู่ใส่นะงานมืออื่นอยู่ใส่
ขอนแก่นครับมืออยู่ขอนแก่น
มืออื่นงานขอนแก่นต่อครับพี่น้อง ยังไม่ได้อาบ
เพื่อนจะไปให้แค่ห้องอัดอีกแล้ววะนะ ไปสองนัดกันห้องอัด
ไปเดี๋ยวพ่อน้ำก้นไป แบกมาพาน้องไปเอาผ่าแล้วก็น้ำก้นไปเลย
เออห้องเพื่อนให้เนี่ยละห้องนี้ละ ห้องนี้ก็ให้ใช่ห้องอัดนี่ละห้องนี้ละ อาจารย์อนุช
ห้องนี้แหละพี่น้องจำได้ท่านอาจารย์อนุชที่จำไม่ได้ห้องที่ว่าบอกพ่อโจว่าที่จำเงินพันล้านเออ
ว่าจำพระลาน
มาพ่อโจปั๊บจำเงินพันล้าน
ไปสอง เมื่อก่อนนัดกันแล้วบัดนี้ทนายเอนัดกัน ช่วงไปไปช่วงยามแรกเลยเรื่องทนายเอสามารถพอดีงานงานแกเขาด่วนงานทนายเขาด่วน อ่ายามเช้าแกได้ไปมาพ่อมด่วนๆนะมีงานด่วนก็เลย
ช่วงบ่าย
ก็เลยบ่ได้ไปแมน ตัวหาผู้บิมผู้บิมก็ไปกรุงเทพมาเนี่ย ก็เลยได้ก็เลยของอัดวางมื่อนี้ ก็เลยเอามื่อนี้นี่เดี๋ยวไม่มาเป็นบ่ายสองที่ห้องอัดกาแฟพ่ออาจารย์อนุเชื้อบุญมา
โอ้ไปไปทั้งพูด
ให้แล้วแบบว่าดังแต่ละเพลงไง เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
โพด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 
อุ๋งอิง
โอ้ยพอนนท์พอนนท์ก็ไปทางมือทางเดียวกับผมนั่นไหม
มีลูกสาวอยู่ทั้งพี่
เออ
โอ้ยอิงน่ารักจังเลยลูก
เกิดเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยแม่
มันเป็นความจริงนะอย่านะลูก
น่ารักที่สุดเลยลูก เดี๋ยวมือครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้อิงงานเสียงนะครับ บันทึกเสียง สาวสำหน่อยคอยฮัก งานปีเพลงดีใหญ่หนาล้านพี่น้องครับถล่ม ชมแชร์เชียร์
เรียบร้อยแล้ว อ้าว มือกันมือ กลับพรุ่งนี้จะใส่เสียง ไม่ไม่ไม่ นั่งอยู่ใส่เมื่อกี้ เวลากลับแล้วพี่น้อง บอกว่า พรุ่งนี้จะไปใส่เสียง
พี่ซอไปอีกบ่พื้น
เบิ่งก่อนน่าจะไปครับขอนแก่นเนาะภูเวียงแม่นบ่
<laughs> ต้องไปดิ
ขอนแก่นแม่นบ่
งั้นครับ
บ่ไกลดอก
นี่เราไฟออกได้บ่เนาะบัดนี้
บรรยากาศมันนี่โอ้พี่น้องอบอุ่นครับคนบักหลายหนึ่ง ลังจะซื้อบัตรแล้ว
บ่อบอุ่นหรอกครับมื้อนี้เอาได้มื้อนี้คนหลาย
เอาเลยมันบ่โอ้ยมันฮ้อนเลยมันบ่
ครับ ยอดที่นี่
ปัน ปานปิดฤดูกาลไว้คนไหม
เมียนเมียนครับ
อ้าว ส่งอีลาขึ้นรถครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูกไว้เจอกันงานกฐิน
แล้วพรุ่งนี้จะ
พรุ่งนี้พี่เอารถไปแต่ง พร้อมปื้ม
เอาไปใส่สติกเกอร์สาวน้อยเหรอคะ
ใช่
อ๋อลูกอีกติดเลยนะ
ไม่เดี๋ยวจะไปทำสติกเกอร์อุ๋งอิ๋งใหญ่
สวยๆเลย
ๆน้ำกันไปครับสู้ๆสู้
เดือนหน้าเดือนนี้ยังเยี่ยมื้ออื่นนี่แหละ
ๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่เอ็มจี้สวัสดีครับ พ่อเอกสวัสดีครับ พ่อเอกสวัสดีครับพ่อเอกสวัสดีครับ
ไปครับไปแม่ไปไป
เจอกันเดือนหน้า
เอาครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ ฝากไว้ซ้ำนี่พี่น้องนะครับช่วงช่วงอีลาขึ้นรถเพราะว่าเมื่ออนอีลาสิต้องไปใส่เสียงไหมครับ เมื่ออนจะไปใส่เสียงก็เลยต้องได้ กลับก่อนกลับไปพักผ่อนนะครับ เอาพ่อคิดเอาไปใช่หรอ ไปแล้ว อ๋อบอก อ่า อ่าอ่า นะครับเอาอีลาไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จำนวนก่อนนะครับบรรยากาศทรงยีหลาย กลับไปพักผ่อนนะครับปล่อยมืออื่นยีหลาต้อง อัดเสียงนะครับเพลงใหม่ผลงานเพลงใหม่ นะครับยังไงกับฝากติดตามในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับฝากไว้จำนวนก่อนสวัสดีครับ